กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อตอน แฟนเพลงยุค Hi Speed ในหนึ่งวันค่าสุราค่าบุหรี่ ค่าปาร์ตี้ค่าเบอร์เกอร์ค่านั่นนี่ ค่าต่างๆค่านานาฟุ่มเฟือยดี แต่ไม่มีค่าแผ่นเพลงเพื่อซื้อมัน แต่บอกว่าชอบฟังเพลงมีความสุข แต่อมทุกข์กลัวเสียเงินกับเพลงนั้น ฟังอย่างเดียวมันความสุขแบบไหนกัน เงินหมื่นพันให้สิ่งอื่นไม่ลังเล ประกาศกร้าวชอบวงนั้นชอบวงนี้ เสพทุกทีดาวน์โหลดเถื่อนสุดแสนเท่ เป็นสาวกแฟนพันธุ์แท้ช่างกิ๊บเก๋ แต่นั่งเหล่ใน YouTube ทุกวี่วัน ฟังทุกเพลงฟังทุกชุดทั้งใหม่เก่า เพลงหนักเบาเสพมาหมดช่างขบขัน ชอบชุดนั้นเพลงถูกใจสุดตื้นตัน แต่เงินฉันไม่ยอมเสียไปกับเพลง ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดให้ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะ แหมดาวน์โหลดเถื่อนนะ ถึงแม้จะไม่ซื้อแผ่นนะ สมัยนี้แผ่นก็ เป็นของสะสมไปแล้วนะฮะ